คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ AFK เช่นเคยนะครับ แนะนำการเล่นสาย AFK แต่นะครับแบบจัดเต็มนะครับ งวดนี้จะจัดเต็ม นะครับ ก็คือ นี่เลยครับ นะของคล้ายๆเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ นะครับ นี่คือแหวนไฟครับ แน่นอนครับ แหวนไฟเป็นการ auto spell นะครับ skill พวกสายกายภาพจำนวนมากนะครับ นะ แนะนำนะครับ ถ้ามีนะครับใส่แหวนไฟครับ นะและก็ตัวต่อมานะครับที่สำคัญมาก นะครับ ก็คือนี่เลยครับ การ์ด ตัวนี้เนี่ยทำให้เราถึกขึ้นเยอะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นการ์ด ใส่แล้วจะเพิ่ม Max HP 2% เมื่อได้รับความเสียหายทางเวทมนต์หรือกายภาพ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะฟื้นฟู HP ทีละ 1,000 ทุกๆ 1 วินาทีเป็นเวลา 5 วิ เอาง่ายๆครับ เด้งเลือดทีละ 1,500 รวมแล้ว 5,000 นะครับ แต่โอกาสออกนะครับ ย้ำว่าโอกาสออกจะอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสายวิทย์ที่ต้องชนมอนการ์ดใบนี้เหมาะมาก แต่ว่าถ้าเป็นสายพวกเอจิการ์ดนี้ไม่เหมาะนะครับ แน่น นะครับ อันนี้คือส่วนรองเท้าที่แบบจัดเต็มนะครับ ส่วนโล่ นะครับ จริงๆ ถ้าใครงบสูงนะครับ คุณจัดโล่วาคิลี่เลยก็ได้ครับ แล้วก็ การ์ดใส่การ์ดป้องกันเฉพาะทางครับ เหมือนเดิมครับ นะ ส่วนเสื้อนะครับ แนะนำนะครับ ดีแล้วล่ะนะครับ ก็คือการ์ดคล็อกนั่นเองนะครับ มีโอกาสตั้ง มีโอกาส auto guard นั่นเองนะครับ อันนี้แนะนำดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนอาวุธ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นดาบ3สีนะครับ แล้วก็ แนะนำว่าให้ใส่การ์ด Mutant Dragon นะครับ แล้วก็การ์ดInjustice นะครับ จะช่วยได้ดีมาก นะครับ แล้วใบที่3ก็น่าจะเป็น การ์ดกิฟฟอนนะครับเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายอาชีพอื่นก็อาจจะเป็นการ์ด อย่างอื่นก็ได้ครับ นะ แล้วก็ส่วนหมวกแน่นอนครับเช่นเคยครับ Mask of Ifrit นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ Meteor Level 3 นะครับ อันนี้คือแบบจัดเต็ม แต่มีทางเลือกเพิ่มให้อีกนะครับคลิปนี้มีทางเลือกเพิ่มให้อีกก็คือนี่ครับ นอกจากเราจะ auto spell ให้ศัตรูตายแล้วเรายัง auto spell เก็บขยะได้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้คือ Triple Polling นะครับเมื่อเราถูกโจมตีเมื่อเราโจมตีครับมีโอกาส ไล่เวทกรีดเมื่อทำการโจมตีประชิดก็คือการสะท้อนถือเป็นการโจมตีครับเพราะฉะนั้นมีโอกาส auto greed คือเราจะเก็บของรอบตัวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใส่ตัวนี้เข้าไป มีโอกาสที่จะเก็บขยะที่ตัวเอง นะครับได้ ปล่อย AFK ไว้ด้วยนะครับนะทำให้มีตังค์ด้วยนะครับนอกจากเราจะอัพเวลได้แล้ว เรายัง เก็บขยะได้โดยวิธีนี้ครับ แม้จะไม่อยู่หน้าจอก็ตามนะครับ ในเมื่อใส่ส่วนหมวกแล้วนะครับเราส่วนตา นะครับก็จะมี2ทางเลือกนะครับก็คือตัวนี้ Auto Spell นะครับ ตัวนี้เมื่อถูกโจมตีเนี่ยมันจะใช้ skill Kobold Level 5ครับซึ่งโอกาสติดบอกได้เลยว่าน้อยมาก น้อยมากน้อยจริงๆนะครับ ถึงจะน้อยมากแต่เมื่อเราโดนลุมมันก็ออกนะครับเวลาออกมันก็ออกถึงเลเวล5เพราะฉะนั้นก็เป็น damage ที่ เรียกได้ว่าโอเคมากๆนะครับ นะ แล้วก็นะครับส่วนปากนะครับส่วนปากแนะนำตัวนี้นะครับ แนะนำตัวนี้ซึ่งเมื่อเรา โจมตีเนี่ยทางกายภาพจะมีโอกาส Soul Strike level 5นะครับก็จะยิง Soul Strike level 5ออกไป นะครับก็จะเป็น Soul Strike 3ลูก นะครับทีนี้มาดูเรื่องของ ดาบ3สีนะครับดาบ3สีเนี่ยจุดเด็ดเลยก็คือ จะมีโอกาส auto spell น้ำไฟลมดินนะครับ4 skill นี้ นะครับออกเป็น skill ละ3ลูก3 4 12รวมทั้งหมดยิง12ลูกนะครับเป็น damage 12ลูก นะตระกูลโบท12ลูกโอกาสออก 5% ไม่เยอะมากแต่ว่าออกเรื่อยๆถือว่าดีครับตัวนี้บอกเลยแนะนำนะครับ โอเคส่วนปากไปแล้วนะครับส่วนตานะครับตัวนี้สะท้อนก็ได้นะครับหรือ ถ้าเราคิดว่าเรายังถึกไม่พอใส่ตัวนี้ครับ แว่นตา 3D ครับไอ้ตัวนี้เนี่ยจะลดความเสียหายจากการโจมตีไร้ธาตุลง 5% ครับ ป้องกันการโจมตีธรรมดา 5% นะครับ เรียกได้ว่าใส่เพื่อถึกครับ นะอันนี้ก็แจ่มนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะครับต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะจาน ถ้าเกิดใส่หมวกตัวนี้ล่ะจะ work ไหมนะครับ ตัวนี้คือหมวกนกครับ หมวกนกเนี่ย นะครับมันจะทำงานคล้ายๆกับมัฟวา นะครับใส่ได้ตอนเลเวล80นะครับตัวนี้เนี่ย จะสะท้อนความเสียหายประชิดตัว แบบประชิด 1% นะครับ เหมือนจะดีแต่จริงๆไม่ดีนะครับทำไมถึงไม่ดี นะครับ มันเขียนชัดเจนไว้ว่าสะท้อนความเสียหายแบบประชิด 1% แต่ นะครับแต่ถ้าเกิดเราบล็อกความเสียหายของ monster ได้ ก็คือ monster ต่ำโจมตีเราต่ำกว่า100มันจะไม่สะท้อนครับเพราะว่ามันไม่ถึง 1% นะครับ 1% มันแค่แบบ 0 จุดกว่าๆนะครับไม่ถึง1 hit ไม่ถึง1 damage ครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าไม่สะท้อนถ้าเราถึกเกินไปจะไม่สะท้อน เพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับ ยกเว้นคุณจะไป โดน monster ตีที่แบบ monster ตีเราถึง100ตลอดนะครับ นะก็เป็นประมาณนี้นี่คือข้อเสียครับหรือบางคน นะครับอาจจะใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นหมวกวุ้นนะครับ หมวกวุ้นจะไล่ โบนะครับตระกูลโบเนี่ย3ชนิดนะครับก็คือ น้ำไฟและก็ลมนะครับโอกาสออกถึง 5% แต่ยิงแค่1ลูกแต่ มันไป combo กับดาบ3สีนั่นเองครับถ้าเกิดยิงตระกูลโบออกมานะครับดาบ3สีก็จะทำงานด้วยครับ นะเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับหมวกวุ้นเป็นตัวลั่นไกดาบ3สีเป็นตัว ทำ damage จากการลั่นไกของดาบของหมวกวุ้นนะครับซึ่ง ไอ้3โบ3ชนิดเนี่ยมันจะคิดแยกกันนะครับเป็น ไฟ 5% น้ำ 5% ลม 5% เพราะฉะนั้น เมื่อสะท้อน damage 1ครั้งจะมีโอกาส คิด ทั้ง3 skill เนี่ยนะครับก็คือไฟน้ำ ลม นะครับ ตี1ครั้งคิดไฟน้ำลม ถ้าติดปุ๊บดาบ3สีก็ลั่นไกทำงานด้วยครับ เพราะว่าดาบ3สีเนี่ยถ้าเกิด น้ำทำงานจะไปบังคับให้ ไฟทำงานไฟก็จะไปบังคับให้ลมทำงานลมก็จะไปบังคับให้ดินทำงาน นะครับมันจะเป็น step อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าถ้าหมวกวุ้น นะครับออก skill น้ำ นะครับ ก็จะออกเป็นไฟลมดิน แต่ว่าถ้าหมวกวุ้นออก skill ไฟโบหนึ่งนะครับไฟโบหนึ่งก็จะไปบังคับให้ ลมกับดินออกนะครับหรือถ้า หมวกโบไปบังคับให้ลมออกนะครับ ก็จะไปลั่นไกของดินที่ดาบนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าทำให้เวทมันออกรัวขึ้น นะครับ ถ้าใครไม่อยากแบบ ใส่หมวก Meteor นะครับ หรือหาไม่ได้ครับ นะแต่จริงๆ หมวก Meteor เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ในสายสะท้อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันให้ดูนะครับ ย้ำว่าถ้าคุณหา เครื่องป้องกันอะไรก็ตามที่ มีพลังป้องกันสูงๆนะครับ จะดีมากๆนะครับ ยิ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดี นะครับ ตอนนี้นะครับสาย AFK ผมแนะนำให้ เล่นเป็น เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว เล่นเป็นอาชีพตระกูล Swordsman เพราะว่ามันมี HP Regen ครับ และ Max HP ที่สูง บางอาชีพก็สามารถ ที่จะ ถึกได้นะ โหดเหมือนกันนะครับ อย่างอาชีพ Priest นะครับ อาชีพ Priest เนี่ย มี พวกอุปกรณ์ป้องกันเฉพาะทาง ป้องกันพวกผีปีศาจโดยตรงนะครับทำให้ถึกได้ก็ทำ AFK ได้เหมือนกันครับ นะเพราะแต่ว่าก็จะจำกัดว่าเราจะต้องไป map พวกผีและปีศาจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมายืนให้ดู นะครับ status เดิมนะครับ อันนี้ผมเอาหมวก Meteor ออกนะครับ เพื่อให้ดูว่าตระกูล Bow ออกบ่อยมากนะครับ นี่นะครับ Meteor Assault Soul Strike นะครับ มี heal ด้วยนะครับ heal level 10นะ ผลของน้ำนะครับ heal level 10นะซึ่ง ในความเป็นจริงเวลาเราเดินเราเจอศัตรูนะครับ เราจะไม่เจอ monster แบบเขาเรียกว่าเป็นฝูงเยอะขนาดนี้นะครับ นะมันจะค่อยๆมาไม่เยอะนะครับ แต่แน่นอนครับเราถึก นะครับ แล้วก็ผลของการ์ดที่รองเท้า นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยถ้าเราโดนหลุมเยอะๆนะครับ นี่ครับการ์ดทำงานนะครับ มันจะฮิวเรา 5,000 ครับ นะเรียกได้ว่าใช้ได้ดีมาก ถ้าเป็น สายวิทย์นะครับ ถ้าเป็นสาย AGI ไม่แนะนำ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวการ์ด จะเห็นว่าอุ้ยฮิวทีละ 5,000 ดี จริงๆ ติดยากอยู่นะครับ เพราะว่าโอกาสออกแค่ 3% นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน นะเดี๋ยวแบบเอ้ยจานรีวิวราคาขึ้นนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับ มันดีถ้าเป็นสายวิทย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบสาย AGI นะครับ ไม่ work <laughs> โดนตีตายก่อนนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับ ทีนี้ผมจะใส่หน้ากาก Mask of Imp นะครับ เพื่อ ให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเกิดแบบจัดเต็มแบบ เน้น damage นะครับ ตัวนี้จะเคลียร์มอนได้ง่ายกว่าครับ Mask of Imp นะดีสุดละ ในบรรดาแบบของที่ใช้แบบ ลุยนะครับนี่นะครับ เมื่อกี้มันจะขึ้นเขียวๆนะครับ ก็คือ skill ของเขาเรียกว่า รองเท้าทำงานนะครับ skill หมอกเขียว นะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ วิธีประหยัดของปั๊มเวลา Rune Knight นะครับ เพิ่มเลือดนะครับ เราใช้ skill ตัวนี้ครับ นี่ครับ เราใช้ skill นี้ได้ครับ skill ที่มีชื่อว่า Relax ครับ กดแล้วเราจะรีเลือดเร็วขึ้นครับ ใช้ในการรีเลือดได้ เดี๋ยวผมจะรีเลือดให้ดู กดปึ้งนะครับ ดูเลือดมันจะเด้งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเผื่อเห็นภาพไม่ชัด เดี๋ยวผมเอาหลอดเลือดให้ดู เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ จะเห็นว่าเลือดมันรีขึ้นรีขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างเร็ว เห็นนะ เลือดจะขึ้นเร็วมากครับ เดี๋ยวเดินไปต่ออีกนิดนึงนะครับ ผมวิ่งเลยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวทีนี้ ดูอีกรอบนะครับ แบบขยายหลอดเลือด นะครับ เห็นนะ เรียกได้ว่า skill แบบยับนะครับ นี่มี auto guard ด้วยเห็นไหม สังเกตนะครับ ตอน auto guard เด้งนะครับ damage ศัตรูยังขึ้นนะครับ แต่ว่าเราบล็อกความเสียหายไว้ได้ครับ นั่นหมายความว่าสาย AFK skill auto guard ค่อนข้างที่จะดีครับ แนะนำ นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหมวกโบลิ่งนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันเก็บของได้ไหมนะครับนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ติดกรีดด้วยนะครับ นี่ติดกรีดด้วย <laughs> นี่คือ Venom Splash ครับ โดนเป็นกลุ่มนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูกัน นี่มีขยะหล่นนะครับ ติดกรีดไหม นะครับ คือต้องลุ้นนะครับว่าถ้าศัตรูตีเราครับ เราก็มีโอกาสกรีดแต่ item ก็จะหล่นอยู่ได้นานอยู่ นี่นะครับ ผลของการ์ดรองเท้า ไอ้การ์ดหมอกนะครับ ก็ทำงาน นะก็เพิ่มเลือดเด้งดึงๆเลยนะครับ ติดไหมเมื่อกี้ <laughs> รอบเมื่อกี้ติดกรีดบ่อย งวดนี้ไม่ติดเลย ติดสิเพื่อน <laughs> ติดกรีดเห็นไหม นะครับ เมื่อกี้ติดกรีดนะครับ เราก็ได้ item มานะครับ เรียกได้ว่านะครับ ถึงจะ AFK ก็ได้ทั้ง EXP แล้วก็ได้ทั้ง เงินด้วย <laughs> แต่มีข้อเสียนะครับ เก็บเยอะเกินไป นะครับ มันจะน้ำหนักเกินนะครับ น้ำหนักเกิน เพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าต้องโฟกัสให้ดีครับ ต้องกะให้ดีว่าไม่มีของที่มันหนักจนเกินไปอะนะครับ นี่นะครับ มีฮิวด้วยฮิวของแหวนไฟออกเวล10นะครับฮิวของแหวนไฟออกเวล10เลย เดินลากนิดนึง ลากอีกนิดนึงเพื่อที่จะเห็นภาพ สัก4ตัวแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม fireball นะครับโดนกลุ่ม skill รองเท้าทำงาน skill หมอกนะครับนี่ Venom Splash นะครับ fireball heal นะครับ นี่นะครับฝ่ามือทะลวงมี heal Bowling Bash แอสซัมนะครับแอสซัม นี่นะครับ skill ของ ดาบสามสีทำงาน heal อีกนะครับเควสไมฮิล แอสซัม เควสไมโซนิกโว นะครับจริงๆถ้าเกิดเรามีการ์ดพวก Sonic Bow ใส่อาวุธอีกมันก็จะติดบ่อยนะครับ การ์ด Sonic Bow การ์ด fireball อะไรเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่งบนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่งบ แต่ตอนนี้น้ำหนักผมเกินนะจริงๆเลือดมันไม่เด้งเพราะน้ำหนักเกินนะครับ ทั้งที่เลือดไม่เด้งก็ยังถึกนะครับ นี่ฮิวทีละพันครับ นะดาบสามสีมันมีข้อดีก็คือ นะครับมันมีข้อดีคือมันมี MATK ถึง 95 ครับแล้วก็มี Auto Spell ด้วยเพราะฉะนั้น อาจจะแพงนะครับ นะแต่ว่าก็ คุณสมบัติมันเยี่ยมนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ ก็การเล่น AFK คือเน้นของสะท้อนนะครับแล้วก็ของที่ทำให้เราถึกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีกู๊ดไอเดียอะไรนะครับน่าสนใจก็สามารถที่จะเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ไว้ได้ครับ นะครับและก็แน่นอนครับน่าจะมีคนถามแน่นอนว่าอาชีพอื่นสามารถที่จะทำ AFK ได้ไหม จริงๆแล้ว สามารถทำได้ครับ แต่ นะครับแนะนำให้เล่น Swordsman ดีกว่าข้อดีของ Swordsman คือมันมี HP Regen ครับ ทำให้ เรา save ชีวิตได้ดีนะครับและก็ Max HP ที่สูงนั่นเองนะครับ เพราะว่า เรา ถ้าเกิดเราไปที่โหดนะมันต้องมี Max HP สูงๆแล้วก็ สิ่งที่ทำให้ เรียกว่าไงเดียป้องกันการตายเราได้ดียิ่งขึ้นคือหลักก็คือต้องถึก นะครับ regen HP ให้ทัน ถ้าไม่ทันก็ต้องลดความเร็วในการโจมตีของ monster ลงนะครับ หรือ อาจจะทำให้ monster ติดสถานะก็ได้ครับ อย่างเช่น นะครับ อาจจะใส่การ์ดวัวแดงนะครับ ใส่ที่เสื้อเพื่อที่จะทำให้ monster ติด stun เวลาโจมตีเรามีโอกาสติด stun ครับ ซึ่งถ้าเกิด monster ติด stun นะครับ มันก็จะ ช่วยเบรกระยะเวลาที่มันจะโจมตีเราได้ระดับหนึ่งนะครับนะแล้วเรายังมีพวก skill ที่ มันเป็น skill หมู่รอบตัวนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้โจมตีมันยังโจมตีพวก monster ได้อยู่ ถึงจะไม่ได้สะท้อนก็ตามนะครับ ซึ่งอันนี้ให้กู๊ดไอเดียไปนะครับ นะอันนี้คุณก็ไปปรับใช้แล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนเสื้อเนี่ย ผมค่อนข้างเชียร์ การ์ด cloak นะครับ เพราะว่ามันติด auto guard ครับ นะช่วยบล็อกได้ดีมากๆนะครับ นะครับ ถ้าเกิดเป็น Royal Guard เนี่ย ถ้าเกิดเป็นพวก Royal Guard จะเป็น auto guard level 10 เลยครับ ยิ่งดีครับ ยิ่งถึกเข้าไปใหญ่นะครับนะแต่ถ้าใครเล่นเป็นสาย Knight นะครับ ก็ยังคงดีอยู่ถึงจะเป็นแค่เลเวล3นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับสาย AFK นะครับ แบบจัดเต็มนะครับ ถ้าหากเพื่อนเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ คลิปโดนๆนี้นะครับ วันนี้ก็ นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม